ใช้ดอกบัว3แบบที่เรา พับเรียบร้อยแล้วมาจัดลงแจกันนะคะ โดยจะเป็น ประหนึ่งว่าดอกบัวที่ เขาเรียกอะไรอะ3ดอกต่อ1แจกันเนาะ เราจะให้ดอก บานเป็นดอกเด่น แต่ว่าจะให้ต่ำสุดเราวัดก่อน เสร็จแล้วเราก็ตัด จริงๆหักเอาก็ได้มั้งเนี่ย ตัดนี่จะบาดป่ะ นี่ จี้จี้ บังหน้าตัวเอง <laughs> ตื่นเต้นอะ แล้วก็อันนี้จะเป็นดอกบัวที่โผล่พ้นน้ำนิดนึง นี่ก็จะประมาณนี้ ตัดเถอะ เสียหมด ไกลๆนิดนึง เอ้ย ต่ำไปนิดนึงเนาะ เอานี้ลงอีกนิดนึง ชิ เอาอีกหน่อยนึง จะลดมากไปไหมเนี่ย เย่ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นอันนี้ อันนี้เราจะให้สูงกว่าเลย สูงที่สุดเลย ประมาณนี้ อุ้ย จับมีดซะน่ากลัว ไอ้ เป็นไง บัว3แบบของฉัน แต่มันรู้สึกมันไม่แน่นนะ หาอะไรมายัด ใช้ก้านมันนี่แหละยัด แต่ได้อยู่เนาะ ดึงดึงก็ยังหลวมอยู่ แสดงว่าจากการเราใส่ได้หลายดอกอยู่นะ นี่แน่ นี่ไง เห็นไหม ขออีก ก้าน เป็นไงคะ สวยงาม สวยงาม เย้ เก่งอ่ะ